ความเมตตาเนี่ยมันเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างได้จริงๆ แม้กระทั่งคนที่ดูเหมือนว่าเราจะไม่มีวันญาติดีด้วยได้เลย สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง พอดแคสต์แนวธรรมะผสมข้อคิดกับ Veyradee นะคะ เรื่องมันเริ่มมาจากตอนที่แก้วย้ายเข้ามาทำงานที่บริษัทใหม่ค่ะ บริษัทนี้ก็เป็นบริษัทขนาดกลางๆ ทำเกี่ยวกับพวกการตลาดออนไลน์ แก้วเข้ามาในตำแหน่ง Content Creator คือเป็นคนเขียนคอนเทนต์ต่างๆนั่นแหละค่ะ ตอนแรกๆ ทุกอย่างก็ดูราบรื่นดีนะคะ เพื่อนร่วมงานทุกคนก็ดูเป็นมิตร ยิ้มแย้มทักทาย แต่พอทำงานไปได้สักพัก แก้วก็เริ่มรู้สึกถึงสายตาแปลกๆที่มองมา เหมือนมีใครบางคนไม่ค่อยชอบขี้หน้าแก้วเท่าไหร่ แล้วคนคนนั้นก็คือพี่หน่อยค่ะ พี่หน่อยเป็น content creator รุ่นพี่ที่ทำงานอยู่ที่นี่มาก่อนแก้ว พี่หน่อยเป็นคนเก่งนะคะ แก้วยอมรับเลย ฝีมือในการเขียนคอนเทนต์ของพี่หน่อยนี่คือระดับเทพ แก้วเคยแอบอ่านงานเขียนของพี่หน่อยแล้วรู้สึกทึ่งมากๆ แต่พี่หน่อยก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง พูดน้อย แล้วก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครเท่าไหร่ ช่วงแรกๆ แก้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ อาจจะเป็นเพราะพี่หน่อยเป็นคนเงียบๆอยู่แล้วหรือเปล่า แต่พอนานวันเข้า แก้วก็เริ่มสังเกตเห็นอะไรหลายๆ อย่างที่มันชัดเจนขึ้น เช่น เวลาที่แก้วเสนอไอเดียอะไรในที่ประชุม พี่หน่อยจะค้านตลอด ค้านแบบไม่มีเหตุผลเลยนะ บางทีไอเดียของแก้วก็ไม่ได้แย่อะไร แต่พี่หน่อยก็จะหาข้อเสียมาพูดจนได้ หรือบางทีเวลาที่แก้วเดินเข้าไปในห้องทำงาน พี่หน่อยก็จะทำหน้าบึ้งตึงใส่ แล้วก็เดินหนีไปเลย แก้วก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจค่ะ พยายามที่จะทำความเข้าใจพี่หน่อย พยายามที่จะเข้าหา แต่พี่หน่อยก็เหมือนมีกำแพงสูงมากกั้นเราไว้ตลอดเวลา แก้วเคยชวนพี่หน่อยไปกินข้าวกลางวันด้วยกัน พี่หน่อยก็ปฏิเสธ แก้วเคยถามพี่หน่อยว่ามีอะไรให้แก้วช่วยไหม พี่หน่อยก็บอกว่าไม่ต้อง แก้วก็เริ่มท้อ รู้สึกว่าทำไมพี่หน่อยถึงไม่ชอบเราขนาดนี้ เราไปทำอะไรให้พี่หน่อยไม่พอใจหรือเปล่า แก้วเริ่มเก็บเอาเรื่องนี้มาคิดมาก จนทำงานไม่มีความสุขเลย บางทีก็แอบร้องไห้คนเดียวในห้องน้ำ กลัวว่าพี่หน่อยจะทำให้ชีวิตการทำงานของเราพัง จนกระทั่งวันหนึ่ง มีเหตุการณ์ที่ทำให้แก้วได้เห็นมุมมองใหม่ๆของพี่หน่อย วันนั้นเป็นวันที่บริษัทมีงานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปี ทุกคนก็แต่งตัวสวยหล่อกันเต็มที่ บรรยากาศในงานก็สนุกสนานครึกครื้น มีการจับฉลาก มีการร้องเพลง แก้วก็พยายามที่จะสนุกไปกับงาน แต่ในใจก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี เพราะพี่หน่อยก็มาร่วมงานด้วย แล้วก็ยังทำหน้าเหมือนเดิม คือหน้าบึ้งตึง ไม่พูดไม่จากับใคร ตอนที่กำลังจะมีการจับฉลากรางวัลใหญ่ ปรากฏว่ามีพนักงานคนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะ คือเขาเมามาก แล้วก็เดินสะดุดล้ม หัวไปกระแทกกับโต๊ะ เลือดไหลออกมาเยอะมาก ทุกคนในงานตกใจกันหมด ทำอะไรไม่ถูก แก้วเองก็ตกใจ ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน ยืนตัวสั่นอยู่กับที่ แต่คนที่เข้าไปช่วยเหลือพนักงานคนนั้นเป็นแรกก็คือพี่หน่อยค่ะ พี่หน่อยเข้าไปประคองพนักงานคนนั้นไว้ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าของตัวเองกดแผลห้ามเลือด พี่หน่อยเรียกให้คนช่วยกันพาพนักงานคนนั้นไปส่งโรงพยาบาล แล้วก็คอยให้กำลังใจทุกคนให้ตั้งสติ ตอนนั้นแก้วตกใจมาก ไม่คิดว่าพี่หน่อยจะเป็นคนที่กล้าหาญและมีน้ำใจขนาดนี้ ภาพที่แก้วเห็นมันแตกต่างจากภาพที่แก้วเคยเห็นมาตลอด แก้วรู้สึกว่าพี่หน่อยไม่ได้เป็นคนที่เย็นชาและไร้ความรู้สึกอย่างที่แก้วเคยคิด หลังจากเหตุการณ์นั้น แก้วก็เริ่มมองพี่หน่อยในมุมมองที่ต่างออกไป แก้วเริ่มสังเกตเห็นว่าจริงๆ แล้วพี่หน่อยก็เป็นคนดีคนหนึ่ง เพียงแต่พี่หน่อยอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างในชีวิต ที่ทำให้พี่หน่อยต้องสร้างกำแพงขึ้นมาปกป้องตัวเอง แก้วตัดสินใจที่จะลองเข้าหาพี่หน่อยอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แก้วไม่ได้เข้าไปด้วยความหวังที่จะให้พี่หน่อยชอบแก้ว แก้วเข้าไปด้วยความเมตตา ด้วยความเข้าใจ แก้วเข้าไปด้วยความตั้งใจที่จะช่วยเหลือพี่หน่อยเท่าที่แก้วจะทำได้ แก้วเริ่มจากการเข้าไปทักทายพี่หน่อยด้วยรอยยิ้มทุกเช้า ถึงแม้ว่าพี่หน่อยจะไม่ได้ตอบอะไรกลับมา แก้วก็ไม่ท้อ แก้วเข้าไปเสนอความช่วยเหลือพี่หน่อยในเรื่องงาน ถึงแม้ว่าพี่หน่อยจะปฏิเสธ แก้วก็ไม่น้อยใจ แก้วทำทุกอย่างด้วยความจริงใจ ด้วยความปรารถนาดี จนกระทั่งวันหนึ่ง พี่หน่อยก็เริ่มเปิดใจให้แก้ว พี่หน่อยเริ่มพูดคุยกับแก้วมากขึ้น เริ่มเล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตให้แก้วฟัง แก้วถึงได้รู้ว่าจริงๆ แล้วพี่หน่อยเป็นคนที่น่าสงสารมาก พี่หน่อยเคยผ่านเรื่องราวที่เลวร้ายมามากมาย ทั้งเรื่องครอบครัว เรื่องความรัก เรื่องการงาน เรื่องราวเหล่านั้นทำให้พี่หน่อยรู้สึกเจ็บปวดและสิ้นหวัง พี่หน่อยเลยสร้างกำแพงขึ้นมา เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายพี่หน่อยได้อีก แก้วฟังเรื่องราวของพี่หน่อยด้วยความเข้าใจและเห็นใจ แก้วไม่ได้ตัดสินพี่หน่อย แก้วไม่ได้ตำหนิพี่หน่อย แก้วเพียงแค่รับฟัง แล้วก็ให้กำลังใจพี่หน่อย แก้วบอกพี่หน่อยว่า แก้วเข้าใจความรู้สึกของพี่หน่อย แล้วก็บอกว่าแก้วจะอยู่ข้างๆพี่หน่อยเสมอ พี่หน่อยร้องไห้ออกมาค่ะ ร้องไห้เหมือนคนเก็บกดมานาน พี่หน่อยบอกว่าไม่เคยมีใครเข้าใจพี่หน่อยเท่าแก้วมากก่อนเลย พี่หน่อยขอบคุณแก้วที่เข้ามาในชีวิตของพี่หน่อย หลังจากวันนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างแก้วกับพี่หน่อยก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พี่หน่อยไม่ได้เป็นคนที่เย็นชาและไร้ความรู้สึกอีกต่อไป พี่หน่อยกลายเป็นเพื่อนที่ดีของแก้ว พี่หน่อยคอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือแก้วในทุกๆเรื่อง พี่หน่อยสอนเทคนิคการเขียนคอนเทนต์ต่างๆให้กับแก้ว พี่หน่อยพาแก้วไปกินข้าว ไปเที่ยว พี่หน่อยกลายเป็นพี่สาวที่แก้วรักและเคารพ เรื่องราวของแก้วกับพี่หน่อย สอนให้แก้วได้เรียนรู้ว่า ความเมตตาเนี่ยมันมีพลังที่ยิ่งใหญ่จริงๆ มันสามารถเปลี่ยนคนที่ดูเหมือนว่าเราจะไม่มีวันญาติดีด้วยได้ ให้กลายเป็นเพื่อนที่ดีของเราได้ มันสามารถเยียวยาบาดแผลในใจของใครบางคนได้ มันสามารถสร้างความสุขและความสงบให้กับชีวิตของเราได้ แก้วเชื่อว่าทุกคนสามารถนำเอาความเมตตาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่ทำงาน หรือในสังคม เราสามารถเริ่มต้นได้จากการมองคนอื่นด้วยความเข้าใจและเห็นใจ การรับฟังคนอื่นด้วยความตั้งใจ การช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่เราจะทำได้ การให้อภัยที่เคยทำผิดกับเรา การพูดจาด้วยความสุภาพและอ่อนโยน อยากจะยกตัวอย่างเรื่องราวที่คล้ายๆกันที่เคยเกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะ มีเรื่องราวของลูกจ้างร้านอาหารคนหนึ่งที่ถูกเจ้าของร้านดุด่าว่ากล่าวอย่างรุนแรงอยู่เสมอ ลูกจ้างคนนั้นรู้สึกเสียใจและโกรธแค้นมาก แต่แทนที่เขาจะตอบโต้ด้วยความรุนแรง เขากลับเลือกที่จะแสดงความเมตตาต่อเจ้าของร้าน เขาตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ คอยช่วยเหลือเจ้าของร้านในทุกๆเรื่อง จนในที่สุดเจ้าของร้านก็เริ่มเห็นใจและเข้าใจลูกจ้างคนนั้น เจ้าของร้านเริ่มปรับปรุงพฤติกรรมของตัวเอง และกลายเป็นเจ้านายที่ดีในที่สุด หรืออีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านสองคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันมานาน เพราะเรื่องที่จอดรถ เพื่อนบ้านทั้งสองคนต่างก็ไม่ยอมกัน ต่างก็คิดว่าตัวเองถูก แต่แทนที่เรื่องราวจะบานปลายไปมากกว่านี้ เพื่อนบ้านคนหนึ่งกลับเลือกที่จะเข้าไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านอีกคนด้วยความใจเย็น เขาพยายามที่จะทำความเข้าใจความรู้สึกของเพื่อนบ้าน และเสนอทางออกที่ยุติธรรมให้กับทั้งสองฝ่าย ในที่สุดเพื่อนบ้านทั้งสองคนก็สามารถตกลงกันได้ และกลับมาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน เรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า ความเมตตาสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน ถ้าเรามีความเมตตาอยู่ในใจ เราก็จะสามารถหาทางออกที่ดีที่สุดได้ ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องเมตตาพรหมวิหารธรรม ซึ่งเป็นคุณธรรมที่สำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิต เมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข กรุณาคือความสงสารเมื่อเห็นผู้อื่นเป็นทุกข์ มุทิตาคือความยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุข อุเบกขาคือความวางเฉยเมื่อไม่สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องเมตตาพรหมวิหารธรรม ซึ่งเป็นคุณธรรมที่สำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิต เมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข กรุณาคือความสงสารเมื่อเห็นผู้อื่นเป็นทุกข์ มุทิตาคือความยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุข อุเบกขาคือความวางเฉยเมื่อไม่สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ การฝึกเจริญเมตตาพรหมวิหารธรรม จะช่วยให้เราเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย การฝึกเจริญเมตตาพรหมวิหารธรรม สามารถทำได้โดยการนั่งสมาธิ แล้วแผ่เมตตาให้กับตัวเอง ให้กับคนที่เรารัก ให้กับคนที่เรารู้จัก ให้กับคนที่เรารู้สึกเฉยๆ และให้กับคนที่เรารู้สึกไม่ชอบ เมื่อเราฝึกเจริญเมตตาพรหมวิหารธรรมอย่างสม่ำเสมอ จิตใจของเราก็จะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เราจะกลายเป็นคนที่ใจเย็นลง มีความอดทนมากขึ้น มีความเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น และมีความสุขมากขึ้น ฝากข้อคิดดีๆ จากธรรมะไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าเรื่องราวที่เล่าในวันนี้ จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิต และขอให้ทุกท่านมีเมตตาอยู่ในใจเสมอ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ